แกะวิจัยจานดาวเทียมจากนาซา โดยเจริญทรัพย์รีไซเคิล จานดาวเทียมดวงนี้ FC จากนอกโลกเก็บมาฝาก ก่อนที่เขาจะแวะเข้ามาในโลกเรา เขาได้ถอดจากดาวเทียมที่อยู่รอบโลกเรานะครับ เพื่อเอามาฝากและแกะวิจัยให้ FC หลายๆท่านได้ดู ผมเลยช่วยค่าน้ำมันเขาไป 150 บาท มาลุ้นกันครับว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน แต่ว่าดูดูไปแล้ว นาซาน่าจะเอามาฝากแทบทุกบ้านเลย ขับรถไปไหนก็เจอแต่แบบนี้ บางคนเขาเอาไปตากปลาแห้งก็มี สิ่งที่ได้มีประมาณนี้เลย เหล็ก 2.4 อลูมิเนียม 2.1 ราคาประมาณนี้แล้วแต่พื้นที่นะครับ